มาอัปเดตหน่อยเนาะ ว่าด้วยเรื่องของการสืบพยานจำเลย การสืบพยานจำเลยคดีที่ดินยโสธร ก็ทุกอย่างมันก็โอเค จะมาอัปเดตหน่อยก็แล้วกัน โดยเนื้อหาในห้องพิจารณา เรื่องราวที่เขาไต่สวนกันหรือว่าสืบเรื่องราวต่างๆกันเนี่ย ก่อนอื่น ติ่งเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจข้อกฎหมายติ่งทั้งสองฝั่งเลยนะ จะอธิบายให้นะ เริ่มจากเรื่องของการ เอ่อ ที่ศาลท่านน่ะ ชี้แนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะศาลเขาชี้แนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าฝั่งโจทก์เนี่ยเขาขอไกล่เกลี่ยประนีประนอม โจทก์เนี่ยเขาไปสุดซอยก็ว่าไปตามกระบวนการ โจทก์เขาฟ้องเรื่องอะไร แพรวพราวเนี่ยนะ เขาฟ้องเรื่องไม่ได้ขายที่ดิน การโอนเป็นการโอนหลอกๆหรือที่เขาเรียกว่านิติกรรมอำพรางนั่นแหละก็คือเป็นการรู้กันสองคนระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวที่มีข้อตกลงกันว่าโอนลอยๆโอนฝากโดยไม่มีการทำการซื้อขายจริงอันนี้คือสิ่งที่โจทก์ฝั่งแพรวพราวเขายื่นฟ้องไปซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการยื่นฟ้องขอมรดกคืนอันนั้นมันมันมัน part ของยายทวดมรดกเป็นมรดกของยายทวดนะฮะเสร็จแล้วก็อย่างที่ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งถ้าจะไม่ลืมเรื่องราวเนี่ยคือแพรวพราวเขามีปัญหากับญาติเขาที่เป็นพี่สาวของแม่แม่เทพเนี่ยนะทีเนี้ยเขากลัวว่าที่ดินที่โอนมาแล้วจากคุณยายทวดเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะว่าตอนหลังเนี่ยตัวแพรวพราวเองน่ะมีภารกิจเดินสายบ่อยก็เลยแทบจะไม่มีเวลาดูดูแลคุณยายทวดพอตอนหลังเนี่ยคุณแม่พี่สาวของของคุณแม่เนี่ยหรือว่าป้าของแพรวพราวเนี่ยเขาก็เลยมารับยายทวดเนี่ยไปดูแลอืมเพราะว่าเขาเห็นว่าแพรวพราวเนี่ยเดินสายตลอดทีเนี้ยตัวแพรวพราวเองก็เลยเกิดความกังวลฮะฝั่งแพรวพราวเนี่ยเขาก็เลยมาตกลงกันว่าโอนเป็นชื่อไอ้บิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินดากนี่ซะเป็นการโอนกันปากเปล่าแล้วก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินว่ามีการซื้อขายกันแปดแสนอันนั้นมันเป็นแค่ตัวเลขที่ลงไปเพื่อให้การโอนเนี่ยมันไม่ต้องได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะการการเสียภาษีหรือการโอนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนตัวเลขที่เราลงไปในในการไปยื่นการโอนเนี่ยนะเช่นว่าซื้อแพงค่าโอนมันก็แพงซื้อถูกค่าโอนมันก็ถูกแต่ทีเนี้ยตัวเลขแปดแสนเนี่ยแค่แค่เขียนลงไปในกระดาษโดยไม่มีการจ่ายการซื้อเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการซื้อขาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทก์เขายื่นฟ้องก็คือตัวแพรวพราวเนี่ย เขาฟ้องตรงที่ว่าเขาไม่ได้เคยขายที่ให้ไอ้บิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลย อ่ะอ่ะแยกทีละประเด็นก่อนนะ ในในห้องพิจารณาเนี่ย คือฝั่งแพรวพราวนะเขาสืบไปแล้ววันที่สิบเอ็ด เขาสืบเป็นคนละวัน คือสืบสืบพยานโจทก์ ส่วนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาสืบเมื่อวานคือวันที่สิบสอง สืบพยานจำเลยหรือว่าสืบจำเลยแต่จำเลยไม่มีพยานหรอก จำเลยมีเอกสารที่ว่าสลักชื่อโฉนดไว้ข้างหลังว่าเป็นของตัวเองนั่นแหละ ทีเนี้ยก็ไต่สวนสืบกันไปจนทนายฝั่งโจทก์เขาก็ซักกันนะ ว่าถ้าเกิดว่าซื้อขายเนี่ยซื้อในราคาเท่าไหร่ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่าเขาซื้อราคาแปดแสน ก็ไอ้ราคาที่แพรวพราวสลักไว้ตอนไปโอนนั่นแหละว่าซื้อขายกันแปดแสน แปดแสนเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลข ไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน ว่าเนี่ยได้ขายให้กันราคานี้ ทีเนี้ย พอมาซักกันว่ามาถามอ่ะนะทนายฝั่งโจทก์เขาก็ถามผู้ใหญ่บ้านนะนะ ว่าแล้วถ้าเกิดซื้อไอ้แปดแสนเนี่ย และไอ้เงินแปดแสนน่ะจ่ายยังไง จ่ายเมื่อไหร่จ่ายที่ไหนจ่ายกับใครจ่ายเป็นเงินสดหรือจ่ายเป็นบิลอะไรประมาณนั้น อันนี้จะย่อให้ฟังคร่าวๆที่เขาสืบกันน่ะนะ ก็ปรากฏว่าตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเออ ซื้อน่ะราคาแปดแสนแต่จ่ายเป็นผ่อน แต่รายละเอียดว่าผ่อนไปเดือนละเท่าไหร่หรือผ่อนกันกี่ปีอันนี้ อันนี้ป้าไม่ได้ลงลึกรายละเอียดตรงนั้นแต่คือประเด็นเนื้อหาคือเขาบอกเขาซื้อจริงนะ แต่เขาซื้อแปดแสนเนี่ยคือเงินผ่อนไม่ได้จ่ายกันสดหรอกเขาว่ามางั้นแล้วก็กระสืบนั่นสืบนี่ หลายๆเรื่องจนกระทั่งว่าเขาไปสืบเรื่องว่า เออบ้านหลังเนี้ยที่สร้างกันขึ้นมาหรืออะไรที่มันอยู่ในที่ดินของแพรวพราวที่เป็นประเด็นกันตอนเนี้ย เขาก็ถามกันเรื่องการสร้างบ้านสร้างช่องเพราะในความเป็นจริงเนี่ยตัวแพรวพราวเนี่ยเขาได้ลงรายละเอียดว่าสร้างเนี่ยช่วยกันสร้าง บ้านหลังที่ผู้ใหญ่บ้านไปสร้างไว้หลังเนี่ยก็ช่วยกันสร้างช่วยกันทำนะฮะ ก็ประมาณนั้น สรุปสรุปเนื้อหาโดยรวมๆน่ะ ก็คือ ตัวของจำเลยที่ถูกฟ้องเนี่ย มีหลักฐานชิ้นเดียวก็ชื่อที่สลักอยู่หลังโฉนด แต่ตัวฝั่งโจทก์เนี่ยเขามีพยานบุคคลพยานนั่นพยานนี่ และเขามีโฉนดฉบับจริงอยู่กับเขา น่าจะเป็นโฉนดฉบับจริงอยู่กับเขาเพราะตอนผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ทะเลาะกันแล้วแยกออกไปเนี่ย ก็ขนทองขนเงินในตู้เซฟของตัวเองออกไปทั้งหมดยกเว้นโฉนดโฉนดฉบับจริงน่าจะอยู่กับแพรวพราวหรือหรือยังไงน่าจะประมาณนั้นแหละ คือสรุปโดยรวมๆก็คือเนื้อหาใจความเนี่ยก็คือ ตัวแพรวพราว เอ่อฟ้องค้านในเรื่องที่จะมายึดเอาที่ดินของเขาเพราะเขาไม่ได้เคยขาย มันเป็นแค่ข้อตกลงของคนสองคนเพราะตอนนั้นเขามีปัญหากับญาติ เขาก็เลย เอ่อ โอนเนี่ยไปแขวนไว้ที่ชื่อผู้ใหญ่บ้านโดยไม่มีการซื้อขาย นะโดยไม่มีการซื้อขายจริงนะแล้วแปดแสนไม่ใช่เป็นเงินที่จ่ายกันหรือว่าผ่อนกันไม่มีอยู่จริง คือแปดแสนทิป โอนทิปอะไรประมาณนั้น ที่เหลือก็ไปรอคำตัดสินพิจารณา วันที่สามสิบมกราปีหน้า ศาลถึงจะชี้ขาดว่าใครถูกใครผิดเออมันจะประมาณนั้น ก็คือฝั่งเขา มีพยานแวดล้อมเออว่าเขาไม่ได้ขายฝั่งโจทก์เนี่ยนะ ส่วนฝั่งจำเลยมีเอกสารที่ว่าเป็นโฉนดคือเอาง่ายๆนิทานเรื่องนี้ ง่ายๆเลย การที่ตัว คนที่ที่บอกว่าชื่ออยู่ในโฉนดกูเนี่ย เขาน่ะจะไปไปสู้เอาแค่ว่ากูมีชื่อในโฉนดกูมีชื่อในโฉนดแต่การซื้อขายเนี่ย เขาไม่สามารถจะตอบคำถามให้มันตรงประเด็นในฝั่งทนายโจทก์ได้สักเท่าไหร่นักเช่นว่า จ่ายยังไงเขาก็บอกไม่ได้ผ่อนยังไงเขาก็โตเต๋ไปตามเรื่องสรุปแล้วมันเป็นแค่คำพูดของเด็กเลี้ยงแกะปากเปล่าว่ากูซื้อแต่กูไม่มีจำนวนตัวเลข ที่แบบจ่ายกันเมื่อไหร่พศไหนบินเงินสดเงินผ่อนอันนี้ ก็พูดโตเต๋ไปอะไรประมาณนั้นคือสรุปก็คือจะตีต่างนั่นแหละว่ากูคือชื่ออยู่ในโฉนดมันก็ต้องเป็นของกู ส่วนซื้อขายเนี่ยฝั่งเจ้าของที่เขาบอกเขาไม่เคยขายพอยก็มีแค่นั้นเลยที่เหลือก็ ที่เหลือก็รอแต่ศาลพิจารณา แล้วป้าพูดมาตลอดว่าเด็กคนนี้เขาไม่ได้ซื้อ เออเขาจะต้องซื้อทำไมเพราะว่าหนึ่งตอนที่เขาไปอยู่กับแพรวพราวเขาก็เป็นเหมือน เหมือนผัวกาฝากอ่ะคือไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไรไม่ได้มีอะไร และถ้าแพรวพราวเขาอยากจะขายที่ตัวเองจริงๆเนี่ย เขาจะไปขายทำไมราคาแค่แปดแสนเข้าใจยังอ่ะ ถ้าเขาอยากขายจริงเขาจะขายให้ผัวตัวเองทำไมเขาไปขายให้พวกอาเซียที่มีเงินเป็นสิบล้านยี่สิบล้านมาซื้อไม่ดีกว่าเหรอ อ่ะตัวนี้นะเพราะฉะนั้นนะถึงบอกว่าคดีเนี้ยต้องต้อง ต้องบอกเลยว่าที่ดินเนี่ยน่าจะศาลน่าจะตัดสินให้แพรวพราวแล้วที่ศาลเขาชี้นำว่าให้โอนเป็นชื่อลูกเนี่ยเพราะเขาหาทางออกให้ เข้าใจไหมเขาหาทางออกให้ไม่ใช่ข้อเรียกร้องของโจทก์แต่ศาลท่านก็อยากจะหาทางลงให้ว่าเออเอาอย่างนี้ไหมโอนเป็นชื่อลูกไหม แต่ตัวผู้ใหญ่บ้านนะเขาก็ไม่ยอมเพราะว่าถ้าจะให้โอนเนี่ยเขาจะเอาสิบล้าน ให้แพรวพราวจ่ายสิบล้านค่าบ้านในในในที่ดินผืนนั้นที่เขาสร้างไว้ ซึ่งฝั่งโจทก์เขาก็ไม่ไม่จ่ายเขาไม่ยอม เพราะที่มันเป็นของเขาเขาไม่เคยขายแล้วเขาก็ไม่คิดจะจ่ายสิบล้านนี้ด้วยก็ตามนั้นค่ะเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งเนื้อหาก็ประมาณนี้ก็คือเขามีแค่ชื่อแต่เขาไม่มีตัวเลขชัดเจนจ่าย ส่วนฝั่งโจทก์เขาบอกว่าเขาฝากชื่อไว้ หลอกๆเฉยๆนิติกรรมอำพรางเฉยๆอะไรประมาณนั้นโอเคจบแยกนะมีอะไรเดี๋ยวป้าจะมาอัปเดตนะคะ